สวัสดีปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ลุยไปเรื่อยวันนี้ เราอยู่กันที่ Stockholm ตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะ เมื่อพฤหัสที่แล้วมีพายุเข้ารหัสแดงนะฮะ ค่อนข้างเย็นมาก ข้างนอกนี่หิมะท่วมเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศหลังปีใหม่นะฮะ ว่า บรรยากาศเป็นยังไง Stockholm เรามาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราเจอกัน ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกกันแล้วนะ เรากำลังจะเข้าไปในห้างสรรพสินค้า เอ็น เค นะฮะ ก็ เปรียบเสมือน เซ็นทรัลนะฮะบ้านเรา ใน เอ็น เค ก็จะมีร้านแบรนด์เนมต่างๆนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราอยู่ กลางเมืองนะ นี่ สวยมาก ขาวโพลนไปด้วยหิมะ นี่นะ โปรแกรม ในช่วง สิ้นปีนะฮะ ตอนที่เราไปที่ลิสบายนะจะเป็นหิมะเทียมนะนี่ ของเท่ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะที่นี่จะมี ต้นซากุระ คนจะมาดูซากุระที่ Stockholm นะครับ สวยมาก ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ด้วย เมื่อสองสามวันที่แล้วพายุเข้านะฮะแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นพายุเข้าอยู่แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะฮะ มีอากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนมาก มีคนปั้นตุ๊กตาหิมะ แล้วก็เด็กๆออกมาเล่นไอซ์สเก็ตกลางแจ้งเลยนะพาไปดู อากาศค่อนข้าง หนาวแล้วก็ติดลบถ้ากลางวันตอนนี้เมื่อ ตอนออกมาประมาณ สองถึงสาม องศา กลางวันน่าจะลบสูงสุดถึงลบหกถึงลบสิบเลยนะ บรรยากาศขาวโพลน ตามเมืองใน Sweden นะฮะก็จะมีลานสกีกลางแจ้งนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเขตช้อปปิ้งนะฮะ นี่ วันนี้เราพานิสโมมาเที่ยวด้วย
หนูก็อยากเล่นสเก็ตอ่ะ
อยากเล่นอะไรนะ
อยากเล่นสเก็ต
ให้นิสโมหน่อย นิสโม นิสโม นิสโมครับ นิสโม ไป เราไปกันต่อ โอ้ย ลมค่อนข้างเย็นนะฮะไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าไมค์หรือเปล่า พอ winter เข้ามานะทุกคนก็ จะใส่เสื้อกันหนาวหนาๆกันหมดแล้วตอนนี้ ไปไหนยุ่งยากครับ เฉอะแฉะ เราใครที่ชอบหิมะนะ ทางนี้อยู่มาตั้งนานแล้วก็ยังไม่ชินนะ เย็นขาแข็งหมดแล้ว
หนาวจนมือหนูเป็นแผลแล้วอ่ะ
นี่ บรรยากาศค่อนข้างเฉอะแฉะฮะ ก็มีบางส่วนที่ หิมะละลายไปแล้วนะก็จะเฉอะแฉะอย่างนี้ นี่ร้านคาเทียนะ แล้วก็เขากำลังกวาดหิมะหน้าร้านพาด้านะ เราจะไปกันที่ช็อป แอล วี อาจจะไม่ได้ถ่ายข้างในนะ ตอนนี้หิมะตกแล้วนะฮะ เราอยู่เรียกว่า แลนด์มาร์คของ Stockholm ก็ได้นะ เดี๋ยวให้ดู ที่ทุกคนต้องมานะ ถ้ามา Stockholm ก็คือเสาต้นนี้นะ เรียกว่า ใจกลางเมือง Stockholm หิมะตกแล้วนะตอนนี้ พายุกำลังเข้า ไม่รู้ ฝั่งนี้เปล่า บรรยากาศกำลังเฉอะแฉะ แล้วหิมะตกปล่อยปลายลงมานะ ตรงนี้คือโอเรียนนะฮะหรือ คน Sweden เรียกว่า köpcentrum ที่เป็น แหล่งรวมร้าน ช้อปปิ้ง ร้านแบรนด์ต่างๆถ้าแบรนด์หรูก็จะไปตรงที่เราไปเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นถนนเส้นที่ สำคัญเส้นหนึ่งของ Sweden นะ ที่มี ประวัติศาสตร์ยาวนาน คนเยอะมากครับถึงแม้บรรยากาศจะ ไม่ค่อยอำนวยแต่คนก็ยังเยอะอยู่ สิงโตนะฮะ สมัยก่อนนะตรงนี้ไม่มีสิงโตแล้วหลายปีมาแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ คนขับรถบัสนะเข้ามาถนนเส้นนี้แล้วก็ชนคน ทำให้ รัฐบาลนะเอาสิงโตมาตั้งเพื่อไม่ให้เอารถวิ่งเข้ามาในนี้ได้เลยนะ เสียงรถตำรวจรถพยาบาล หิมะตกโปรยปลายฮะเราจะไปกันที่ร้าน คำปลายนะฮะ ลูกสาวตัวน้อยของเราอยากได้ กางเกง ครับคนเยอะมากเลยฮะ คนก็ยังเดินกันไม่หยุดนะฮะ ออกมาข้างนอกกัน แต่บรรยากาศค่อนข้างดีกว่าเมื่อวานนะ อันนี้ ร้านของประเทศ Sweden นะ เอช แอนด์ เอ็ม จะเป็นแบรนด์ของ Sweden เอง คน Sweden สนับสนุนร้านที่เป็นของ ประเทศตัวเองนะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มีร้าน Desman Stadium แล้วก็มีร้าน ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมาย เราจอดรถไว้ที่ ตรงกลางเมืองนะแล้วเดี๋ยวเราก็ ไม่มีอะไรครับวันนี้ เดินเล่นแล้วก็ ซื้อของนิดหน่อยหลังจากนั้นเราก็จะไปกิน อาหารเย็นฮอตพอตแฮปปี้แลมนะ น่าจะได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันบ้างเล็กๆน้อยๆยังไงก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะ กดติดตามพวกเราไว้ ช่องลุยไปเรื่อยนะฮะว่าเราจะไปที่ไหนกัน บอกเลยว่าปีนี้เรามีแคมเปญอีกเยอะมากที่เราจะไปกันนะแผนการเดินทางของเรายาวมาก ใบคร่าวๆนะคลิปต่อไปเราจะไปเล่นสกีกันที่ภาคเหนือนะ ซึ่งเราต้องเดินทางไปจนถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะหวังว่าทุกคนจะรอติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวจะต่อจากนี้ก็จะถ่ายชมบรรยากาศของเมือง Stockholm ไปเรื่อยๆอันไหนที่เป็นเกร็ดที่น่าสนใจผมก็จะ แนะนำให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วนะกำลังจะเดินกลับไปที่ ที่จอดรถของเรากัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เดินท่องเที่ยวกัน ไปบรรยากาศ ลบหนึ่งองศาหนาวมาก นี่สตาร์บัคนะ เออสตาร์บัค เขาขอบอกว่าสตาร์บัคเนี่ย มีแค่ไม่กี่ที่นะใน Sweden นะ แต่ก่อนหน้านี้มีหลายที่อยู่ที่กอตเทนเบิร์กก็มีแต่ว่าตอนนี้น่าจะเหลือแค่ Stockholm นะ เท่าที่เห็น ไม่ รอกินทีเดียวเลยตอนเย็น โอ้ ร้านรองเท้าวิ่ง
ใส่แล้วลองวิ่งกัน
เขาอยากเขาอยากได้อยู่สักคู่หนึ่ง
จะได้เดินกลับบ้านไหมคะ
เขาเออ เดินกลับจากที่ทำงาน วันนี้ได้อะไรมั่งมาทางนี้หน่อยสิ ไม่เห็นนะ
ไปเยอะเลย กลับที่พักเถอะ เหนื่อยแล้ว
เออ
ลงทางไหนอะ ซ้ายหรือขวา
หนาวมากเลยลงทางนี้ เดี๋ยวเดินข้างหน้านะ เดี๋ยวเรากลับที่พักกันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกที น่าจะตอนเย็น ออกมากินข้าว เจอกันตอนเย็นอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันที่แฮปปี้แลมนะ เป็นร้านชาบูหม้อไฟ หม่าล่า วันนี้เราจะกินหม่าล่ากัน มา Stockholm ต้องกินแฮปปี้แลมนะ จริงๆยังมีอีกหลายร้านที่เราอยากจะพาไปรีวิวนะแต่ว่า ไว้เดี๋ยวคราวหน้า เราจะพาไปกินร้านดังๆ ของ Sweden นะมีเยอะมากตอนนี้หิมะลงมาอีกแล้วนะฮะค่อนข้างเยอะด้วย เดี๋ยวเราไปรีวิวในแฮปปี้แลมกัน เจอกัน เราอยู่ในร้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอาหารเล็กๆน้อยๆ อันนี้ราคาก็พรีเมียมนะ ก็อยู่ประมาณสามร้อย สามร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมวันนี้ อืม โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย